ครับครับ <laughs> ไป <laughs>
พี่ พี่จะว่ายน้ำไปเอา
<laughs> ไม่ต้องวายมา
เออ
ระวังหัว
พี่อย่าไอตัวนี้จะขาดไหมลูกเห็นอยู่ใครทำอ่ะ
นี่เหรอ เดี๋ยวปลดให้
ครับครับ
เอาไปปลดก่อนก็ได้จะได้ย้อน
พี่ตั้งถ่ายคลิปเหรอ
ครับ ปลดเหยื่อกัน <laughs> เหยื่อเหยื่อ ปลดเหยื่อ เห็นไหมเหยื่อปลดเหยื่อให้เด็ก <laughs> โอเค ตัดเลยก็ได้ ยังครับ <laughs> ครับ <laughs> ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ตัดเลยก็ได้ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ระวัง
อ๋อเชือกหักเหรอ
เชือกขาด
ขาดอ๋อ
เชือกขาด บกเข็นบกเข็น
ไม่ให้
อ่ะไป อ่ะ อุ้ยเดี๋ยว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  <laughs> อ่ะโอเค อ่ะ
ขอบคุณครับ
เออ ถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปป่ะพลอย
<laughs>
ไปถ่ายรูปดิถ่ายรูป
มาเลย
ถ่ายคนไหนขึ้นมาคุยกับฝรั่ง
เออ
มืดแล้วพลอย
<laughs> นี่ ด้วยกันครับด้วยกัน
อ่าหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่
ชอบอาร์เจนตินาไหม
พี่เอาประกาศสีทองไปเลี้ยงไหม
ชอบประเทศอาร์เจนตินาเหรอ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ได้เลี้ยงครับครับขอบคุณมากครับ
ให้เหยื่อ
โหแสดงว่าสวยมากเลยเนี่ย
พอได้
สีทอง พอดีไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงเมื่อก่อนเคยเลี้ยงอยู่ครับ หายากนะสีทอง
เพราะสีทองอยู่
<laughs> ครับ ยังไม่ได้ครับ
ไม่เอาตัวติดติดฟ้า
<laughs> อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน <laughs> มีครับแต่มันยังไม่เจอตัวใหญ่ มีเหยื่ออีกป่ะมึงอ่ะเอามามั่งมา ให้น้องมันหน่อย ก็เยอะไปหน่อย ไป ถ่าย ตัวเบ็ดเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อน
เมื่อเช้าขาดไอ้เมื่อวานขาดตรงนู้นน่ะนะปุ้ยตรงตรงสะพานที่มีแมคโครอะนะ
เนอะ
ไอ้ยัดเข้าไป
อ่ะ
ตัดขาดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันชันต้องเที่ยวไปงั้น
ตรงนู้นตรงนู้น
เฮ้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยได้เนี่ยเนี่ย
ไปไม่ได้แล้ว
ติดอะไรวะเนี่ย ติดอะไรอยู่ กิ่งไม้ กิ่งไม้ ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองดู อ้าวหัวเข้ากันได้ นี่ครับ
ครับ
<laughs> ว่างโอเค
ขอบคุณครับ
ได้หนึ่งครับ
อ่าโอเคครับครับครับสวัสดีครับ <laughs> แบ่งกันแบ่งกัน